เราไม่ควรที่ไปดูดพิษที่ต่ำจากเอวลงไป นะ ถ้าเหรียญเกลี้ยง นี้ถึงขาได้ กรณีคนคนไข้ที่เป็นพวก ติดเชื้อในกระแสเลือดหรือขาบวม หรือเป็นแผลที่ขาหรืออะไรครูเราจะมี ธูปมีเทียนมีดอกไม้ก็ได้หรือไม่มีดอกไม้ก็เด็ดยอดใบไม้แถวๆบ้านเราเนี่ยมาวางไว้ห้าคู่เรียกว่าขันห้า พานครูนะ ครูสิบสองบาท ครูสิบสองบาทหรือตามกำลังนะ อันนี้อันนี้เสริมมาพิเศษ แล้วก็ให้เขายกอธิษฐานคนที่จะถอดพิษถอดไข่เนี่ยยกอธิษฐานอธิษฐานขอให้ ดูดพิษดูดโรคดูดภัยดูดสิ่งไม่ดีออกจากร่างกายของข้าพเจ้าอะไรเงี้ยแล้วก็ให้ตัวแทนใครคนใดคนหนึ่งยกมายกให้อ่ะแม่เล็กยก ยกมอบให้ผู้ที่จะทำการ ถอดพิษถอดไข่ให้แล้วก็อธิษฐาน หลังจากนั้นให้เราเสกไข่ที่อยู่ต่อหน้าเรา วางต่อหน้า เราก็เสกก่อน <coughs> เสก นะด้วยคาถาที่อยู่ในตำราเสกไม่ต้องไม่ต้องพูดให้ ให้คนที่มาถอดไข่ได้ยินก็ได้นะ
จากนั้นให้วนไข่ไปตามจุดที่สำคัญสำคัญต่างๆในร่างกาย หลังจากนั้นเมื่อครบเวลาก็ให้หยิบเหรียญออกมา สิ่งสำคัญที่ต้องระวังคืออย่าหยิบเหรียญด้วยมือโดยตรงให้ใช้กระดาษทิชชู่จับ ลงในขี้เถ้าแล้วก็ ขัดให้สะอาดในกรณีที่ไม่มีขี้เถ้าก็ใช้ผงวิเศษนิยมหรือดินสอพอง ผสมกันแล้วขัดเหรียญแทนขี้เถ้าก็ได้ จากนั้นก็ใส่เหรียญลงไปในไข่ ห่อด้วยผ้าขาว เราใช้ทิชชู่เปียกในการห่อไข่เพื่อสะดวกในการใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง จากนั้นให้ใส่เหรียญนะเข้าไปใน ไข่ ห่อเหมือนลูกประคบ ทำเหมือนรอบแรก แล้วก็บนตามจุดสำคัญ นะ รอบสองนี้ใครมีปัญหาส่วนไหน ตรงอวัยวะส่วนไหนก็ให้บนหรือคลึงไข่ส่วนนั้น เยอะๆในระหว่างที่คลึงไข่นั้นถ้าใครมีคาถา บทสวดบทไหนก็ให้ทำไปให้ภาวนาไปให้อยู่ในภาวะจิตที่สงบ ส่วนบัณฑิตเสกศาสตร์ ที่จะใช้คาถาเป่ามหาระงับที่ได้สื่อวิชาไปแล้ว ในการภาวนาช่วงถอดไข่ถอนพิษจะทำให้ประสิทธิภาพในการดึงพิษออกมาได้ดีกว่าการไม่สวดคาถาใดๆเลย หลังจากวนได้ที่แล้วก็มาเปิดไข่ดูเช็คพิษสภาพของเหรียญเงินว่ามีสีสันเป็นอย่างไรบ้าง การวิเคราะห์พิษสภาพจากรังสีของเหรียญก็อยู่ในตำรารายละเอียดดูเพิ่มเติมได้ นะส่วนใหญ่แต่แต่ละคนก็จะมีความแตกต่างกันไป ในพิษของเหรียญนะบางคนเข้มบางคนจาง ในระหว่างที่ทำการถอดไข่ถอนพิษนะ เสร็จแล้ว เราก็สอบถามสภาวะ อาการของ ผู้ที่มารับการถอดไข่ ว่าเขามีสภาวะหรือมีความรู้สึกอย่างไรในขณะที่ถอด หรือหากมีความเจ็บปวดมาก่อนที่จะทำ ขณะทำเขารู้สึกอย่างไรหรือ ทำไปแล้วเขารู้สึกอย่างไรเราสามารถที่จะเก็บข้อมูลรายละเอียดเพื่อเป็นการศึกษาต่อไปได้ มีคำถามว่าสามารถทำได้ทั้งวันไหมหรือทำได้บ่อยๆไหมนะสามารถทำได้บ่อยๆ ในกรณีของคนที่มีอาการหนักๆนะก็สามารถทำได้เรื่อยๆ แต่โดยปกติแล้วที่เราทำกันก็คือรอบแรก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีและเก็บตกรอบสอง ห้า นาทีสำหรับผู้ที่มีอาการทั่วๆไป